สำหรับรถวิ่ง
ครับ
อ๋อเอารถเข้ามาได้แล้วทำไมเราไม่เอารถเข้ามาล่ะ
ก็เดินชมบรรยากาศ
<laughs> เดินเลาะป่าใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชม
ค่ะ
มาที่ น้ำหยดน้ำตกหรือน้ำหยดน้ำหยดเนาะ
เออจริงๆ
สวัสดีครับอาจารย์
จริงๆก็มันเป็นไม่ใช่น้ำตกเนาะมันเป็นแอ่งน้ำเฉยๆแต่
เอ่งน้ำเฉย
ใช้ชื่อเรียกว่า แม่น้ำหยด
แม่น้ำหยด
อ๋อแม่น้ำหยด
แม่
จริงๆท่านมีชื่อของท่านอยู่
น้ำหยดนะฮะ
ใช่ท่านมีชื่อของท่านอยู่ท่านบอกอยู่แล้ว แต่ว่า เราชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกอะไรนะชินกับการเรียกว่าแม่น้ำหยด
อืมค่ะ
อ๋อ
คือมันไม่มีต้นน้ำอ่ะ
คือไม่เห็นต้นน้ำแต่มีน้ำ
แต่ ไม่มีต้นน้ำมันอยู่เป็นถ้ำ
อืม
แต่มีน้ำไหลออกมาตลอด
อ๋อน้ำหยดออกมาตลอด
ตลอด ตลอดฤดูกาล
อ๋อเหรออ๋อค่ะ
ใช่ น้ำจะไหลออกมาแบบตลอดต่อเนื่องไม่มีวันแห้ง
ครับ
อ๋อค่ะ
สงกรานต์เมษาเนี่ยปกติมันจะต้องไม่มีน้ำแล้วแต่ที่เนี้ย มันสามารถมีน้ำออกมาได้ตลอดซึ่งชาวบ้านเนี่ยเมื่อสมัยก่อนก็จะมาอาศัยน้ำตัวเนี้ยไปกินอะไรเงี้ยตามมาทำสวนทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอ
อ๋อค่ะ
ก็จะขอน้ำจากตรงนี้
้
แต่มันมี บางช่วงเนี่ยมีคนที่เขาแบบ ไม่สบาย แต่พอมาเอาน้ำนี้ไปกิน
หายเหรอคะ
หาย
ค่ะ
หายไข้ก็มี
อ๋อ
ก็เกิดความ ล่ำลือกันก็เลยรู้สึกแบบ
ค่ะ
เขาลงไปเขาจะขึ้นได้ไหม
ศรัทธาก็มาขอบางคนก็ขอแค่เนี้ยมาก็ล้างเนื้อล้างตัว
อื
อืมค่ะ
ม ก็เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะแม่น้ำหยด
ก็จริงๆเขาใช้ชื่อเรียกชื่อกันเนาะชาวบ้านเขาเรียกน้ำหยด
ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะพี่เขา
แต่ที่แปลกไปนั้นก็คือสถานที่พระธุดงค์หลายองค์โดยเฉพาะหลวงปู่สวง
ก็ พากันมา พากันมา
ท่านก็ผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับที่
แม่น้ำหยด
ก็มันเป็นป่าเนาะเมื่อก่อนมันเป็นป่าเขต
คือไม่มันไม่มีต้นไผ่
ดงเขาพนมดงรักไง
โอ้
หลวงปู่ท่านก็เดินธุดงค์อย่างเงี้ยประจำ
กำลังขับค่ะ
ท่านเดินป่าอยู่แล้วก็เดินจาก
ครับ
ก็มันประมาณนั้นมันไม่มีต้นไผ่
โซนเนี้ยจาก แถวทางไพพัฒนาก็มาทางขุขันธ์ทางมาขุนหารก็จะมาเนี่ยครับ
ว่ามันน้ำเยอะนะ
เส้นนี้เลย
แล้วก็ออกไปกันทะลัก
อืม
เนี่ยก็จะออกมาเส้นนี้
แล้วก็ไปภูตะแบง
ไปเรื่อยใช่ออกไปทางภูตะแบงออกไปทางโขงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ใหญ่ ถ้าเกิดว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเส้นนี้
โอ้
ไปวิดีโอ
แล้วก็แปลกตรงไหนที่หลวงปู่สวงท่านไปเนี่ย
รุ่นรถเขาจะลงมาได้
ตรงนั้นจะอุดมสมบูรณ์ทุกที่เลย
พี่
ครับ
อืม
สัมภาษณ์
ก็จะ
ครับ
รถจะลงมา
มีเขาเรียกว่า บารมีของท่านนะบารมีของท่านก็จะมีเทพเทวดามาคอยต้อนรับ
โอ้แต่ธรรมชาติเราชอบเลย
เยอะแยะครับ คือแหล่งตรงเนี้ยโซนนี้นะครับ
ชอบเลยเนี่ย ชอบมากเลยเนี่ย
โซนนี้นะ
นอนอยู่นี่ได้เลย
ตะกี้ที่เรามานะตั้งแต่ตรงไอ้หลังมณฑปมา
ไม่ได้เอาเต็นท์มา
ครับ
มันจะเป็นโซนนาคา โซนนี้จะเป็นโซนของพญานาค
เนี่ยโอ้มีแต่หินเนาะ
เดี๋ยวมาใหม่
โอ้โหเริ่มสวยแล้ว
จริง
ท่านบอก
จริงๆถ้าเป็นคนแก่จะลงลำบากมาก
ท่าน ผู้
ลึกไหม
ไม่ลึกครับไม่ลึกครับแต่
เขา
ไม่ลึก
จะลงลำบาก
เด็กเขาเข้าไปพอดีเลย
เพราะว่ามันการเดินมันจะชัน
ฟังประวัติของท้าววรมันที่เจ็ด
โอ้ต้องเดินขึ้นลง
มันจะชันลงไปเลย
โอ้
เพราะเราไม่ได้ทำบันไดไงทีนี้ถ้าเป็นคนแก่ก็จะลำบากหน่อย
ก็พอดี นั่ง ใช่ของประวัติของ
โอ
แต่ถ้าห้น้าฝนนะตรงนี้มันจะเป็นน้ำหลากมาเลยมันจะมีน้ำไหลหลากมาเรื่อย
พอดีเขาอัด โอ้แบบชันชันอย่างนี้เลยค่ะ
ต้อง ใช่ถ้าเป็นเนี่ยฝนมันจะเป็นตะไคร่ต้องระวัง
แต่ว่า ถ้ามานั่ง
ครับโอ้ครับ
คือถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยมีทำเป็นบันไดขึ้นจะโอเคอยู่
อ๋อค่ะ
อันนี้ต้องรอสายบุญอีกทีหนึ่ง
ครับเพราะ
ต้นโมกนี่ใหญ่เขานี่นะ
ครับคุณผู้ชมนี่เรามาถึงแล้วนะครับน้ำหยด
ไอเราละตกใจ
ซึ่งสวยงามมากหลวงปู่สวงท่านก็เคยมาที่นี่ ครับอันนี้สร้างอะไรครับองค์
องค์แม่น้ำหยดครับ
แม่น้ำหยดโอ้นี่เราก็เรียกแม่น้ำหยด โอ้น้ำหยด สาธุสาธุสวยมากเลย นะครับ
จริงๆองค์นี้รูปปั้นองค์นี้ตอนบวงสรวงท่านบอกเป็นแม่แม่น้ำหยดนะ
โอ้
ตัวองค์แม่ท่านเป็นรูปปั้นครึ่งคนครึ่งนาค สีเขียว ซึ่งยังไม่มีคนสร้างอยู่
นี่นะครับอันนี้ก็ ท่าน พระอาจารย์ท่านก็มาด้วยครับวันนี้
คือน้ำมันจะหยดออกมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะทำที่รองดินมันซุดเข้าไป
ครับสาธุสาธุ
ดินมันจะซุดผมเนี่ยครับ
สาธุเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
ก็จริงๆเจตนาจะสร้างองค์มันก็เป็นถ้ำลงไปไม่ลึกเท่าไหร่ครับ
ถ้ำน้ำหยดอ๋อ เป็นถ้ำน้ำหยด
แต่น้ำนี้
สาธุสาธุ
ถ้าเป็นหน้าฝนหน่อยตรงนี้จะกลายเป็นเหมือนน้ำตก
โหเย็นมากเลย
สไลด์ลงมาให้เต็มเลย
ทำไมไม่เอาแก้วมาด้วย
เอาแก้วทำอะไร
ท่านพระอาจารย์ไปเห็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
แก้วกินน้ำ
บรรยากาศกัน
น้ำ ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับสะอาด้
โอ
กินแบบกินได้สบายๆเลย
ไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ผ่านท่อน้ำมา
แต่ส่วนใหญ่ที่นี่
ครับ
จึงมาถึงตรงนี้
เวลาใครมาเนี่ยจะขออธิษฐานเพื่อน
แต่ก่อนนี่ก็จะเป็น
แล้วก็ขอแบบน้ำมารักษาตัวนู่นนี่นั่น
ที่ธรรมดานี่ก็ได้รับความพลังศรัทธาจาก
ทำงาน
คุณจำรัดงามสงวนที่มาสร้างไว้นี่เพิ่
ได้ตังค์เยอะๆจะได้มา
อืม
งเสร็จแต่ยังไม่สำเร็จยังสแลมอยู่เนาะ
ซึ่งหน้า
โอ้
ที่เลื้อยมาแล้วก็มีน้ำอยู่ผ่านตัวท่าน ท่านบอกไว้อย่างนี้
เจ้าแม่น้ำหยด
ครับ
อ๋อ
เย็นไหมคะ
นามของท่านจริงๆคือ
ไปขอพรก่อน
องค์แม่ทิพย์เกสร
แม่ทิพย์เกสร
ขออนุญาตนะคะ
อืม แม่ทิพย์เกสรอ๋อ
ขออนุญาตด้วยค่ะ
จ้ะสาธุสาธุ
ส่วนอันนี้จริงๆเป็นร่างเป็นสังขารของ องค์แม่ขององค์แม่น้ำหยด
วิชา แม่ขององค์แม่น้ำหยด และข้างหลังเป็นปู่อะไรครับปู่พญานาค
อันนี้เป็นปู่ที่เป็น ปู่พญางูใหญ่ ที่จริงๆแล้วประดิษฐานไว้อยู่ข้างบนแต่เนื่องจากว่า มันนั่นหน่อยก็เลย เอาลงมาข้างล่างซึ่ง ชุดแรกที่เขานิมิตเห็นนะครับอันเนี้ยที่เขานิมิตเห็นว่าอยู่ตรงเนี้ยมีถ้ำแบบนี้แบบนี้ท่านก็นิมิตว่ามีรูปปั้นอย่างนี้ท่านก็เลยเอามา
อืม อืม
ถวายซึ่งตามมาตามนิมิต
มาตามนิมิตเลย
ใช่มาตามนิมิตก็ไม่เห็นว่าเอ้ยตรงนี้ใช่จริงๆแล้วก็เลยเอาองค์เนี้ยมาถวาย ไว้ น่าจะเป็นสายบุญจากชลบุรี
อืม
ที่ท่านนิมิตเห็น แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมันจะน้ำตรงเนี้ยจะหลากมาก เต็มตรงเนี้ยเต็มหมดเลยครับ
เต็มตรงนี้เต็มหมดเลย
ครับ เห็นหินก้อนนี้ไหมครับ
เห็นนะครับ
ก้อนนี้จริงๆคือปลายยอดเจดีย์
ปลายอดเจดีย์
เนี่ยปลายยอดเจดีย์เนี่ยที่มันหักปลักหักพังเมื่อก่อนมันเป็นวังนะครับ
อ๋อ
เนี่ยหินก้อนเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นวังเนี่ยคือปลายยอด
เย็นไหม
อืม
แต่ไม่เย็นไม่เย็นหรอกเพราะบ่ายอยู่
เพราะมันเป็นเมืองขอมเมื่อก่อนสมัยโบราณ
มีอย่างนั้นอีก
ที่บางทีเราพูดไปว่าเขาก็อาจจะเฮ้ย ไม่เชื่อกันนั่น
ครับเดี๋ยวเรา
คือต้องมาปฏิบัติถึงจะรู้อะครับ
ครับ
เย็นสบาย
เย็นมาก
เย็นสบายไหมครับเนี่ย
ครับผม
เย็นโอ้ยชื่นฉ่ำมากเลยค่ะ
โอ้ ชื่นฉ่ำมากเลยไหนขอดูหนึ่ง
โอ้ยเย็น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 
ที่ชอบเลยนะเนี่ย
โอ้เอาของพี่ไผ่เปิดแฟลชได้หนูเปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
งงเลย
ปู่เขาให้
ปู่ให้เหรอคะคุณปู่ขานางอยากได้โชคได้ลาภอยากได้เงินมหาศาลพันพันล้านค่ะ
เออเดี๋ยวขอ ลูกหัวนิดนึงเด้อสาธุ
โอ้เนี่ยน้ำมนต์แช่เย็น โอ้เย็นมาก
เย็นมากเลยเหรอโอ้ สาธุสาธุ ก็มีธรรมเล็กๆนะครับคุณผู้ชม
ขอจักหมื่นล้านเด้อปู่เด้อ
นะ
ที่มาสั่ง หมื่นล้านได้เลยซอยสังคมหลายๆสาธุ
สาธุสา
เราทะลุหมื่นล้านนะครับ
เอานี่อีหยังนี่
เจอป่ะครับพี่
เจอแล้วเหรอพี่อะทำอ่ะ
เจอแล้ว
จริงๆปีที่แล้วครับที่ทำไหว้ครูปีที่แล้วที่ออกมาว่าจะมาถวายแล้วก็พอทำพิธีเราว่าท่านลงมาเราบอ
เป็นองค์
วรพันธ์มา
กว่าองค์เนี้ยเป็นองค์แม่
ครับคุณผู้ชมนะครับ ไปดู เขาเรียกอะไรนะจานถ้ำนาคา
ครับ วังปู่ผู้ชง
วังปู่พุทธชงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรครับก็มีแค่พระพุทธรูป ที่สร้างไว้ ก็พากันมาหมด
ครับจานนี่อะไรฮะเนี่ย
นี่แม่เรียกเขาตะเปียงจู
โอ้ตะเปียงจู
อะไรเหรอคะหลวงตา
นี่แม่ยืนนี่
โอ้
ถ้าเดิมทมนะมันเคยทมไปไหนนะ
ตะเปียงจู
กระทมจึงเนติลูกตา
นี่แม่ตะเปียงจูตะเปียงจูคือโฮบสมัยเกิดกระเมง
เขา โอ้
องุ่นป่า
องุ่นปลา
องุ่นป่า
ตะเปียงจู
สวยใหญ่มากเลยกินเป็นหมดนี่
กินได้
กินได้
มันเหมือนองุ่นป่าเหมือนองุ่นนะลูกมันนะ
ต้นมันใหญ่เนาะ
มันเป็นเถาวัลย์เป็นเครือเนาะ
ลูกสีม่วงๆอ่ะ
เป็นธรรมชาติป่า
เป็นธรรมชาติดีมากเนาะ
เป็นธรรมชาติ
นี่เลยคือป่าจริงๆ
แล้วตรงนี้ก็ไม่มีบ้านอื่นอีกแล้วไปจากนี้ก็ประเทศเขมรเลยเนาะ
ป่า
โน่นด้านล่าง ไม่ต้องไปดูผาอยู่ไกลอยู่
ด้านล่างเป็นผาแล้วเหรอคะหลวงตา
ครับ
ที่ปฏิบัติธรรม
ครับเป็นที่ปฏิบัติเป็นเพิงพระธุดงค์สมัยก่อนโบราณเขาก็จะมาต่อกรดอย่างเงี้ยครับต่อกรดแล้วปฏิบัติธรรมเพราะว่าใกล้แหล่งน้ำตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ตั้งแต่นั่นเลยพระธุดงค์เดินป่ามาที่นี่คือหลบแดดหลบฝนได้ แล้วก็ใช้ในการปฏิบัติธรรมครับ
แต่ถ้ามองอีกมิติหนึ่ง
โบราณปฏิบัติธรรมครับ
วันที่ผมเข้ามาครั้งแรกอ่ะ
แต่ไม่ค่อยออกครับแต่เขาไม่ทำอะไรคน
โอ้สาธุเด้อ
เข้าไปได้ครับมีปล่อง
อันนี้
ข้างบนครับ
จงมา
เนี่ยครับ
จงมา
ธรรมชาติสร้าง
ครับ
ตรงนี้
สาธุเด้อลูกหลานขอ
เปิดแฟลชด้วยนะถึงจะเห็น
จ้ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ข้างบนบ่
พี่กินอะไรเหมือนน้องเลยนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นู่นไงครับ
อะไรคะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ข้างข่าว
อะไรคะพี่นันอย่าเพิ่ง
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
มันคืออะไรคะ
มาดูดีๆครับ
สะ
อืม
พุทธังสรณังคัจฉาม
มันเป็นอะไรอ่ะเหมือนิกิ่งไม้
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มันมีตัวเลขด้วยต้นเหรอ
สังฆังสรณัง
อันนี้เหรอมันได้เหรอคะ
ฮะ
คัจฉาม
พี่มันคืออะไรอ่ะ
ิ
ผมไม่ได้มองตัวเลขผมมองให้ดูว่ามันคืออะไร
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมสิทธิพุทโธสิทธิธัมโม
คือถ้าคุณมองดีๆนะครับ ไม่รู้ใครมองเห็นเหมือนผมไหม
สังโฆนะโมสิทธิ
เห็นอะไรครับ
อันเนี้ยเป็นโถงนิดนึงแล้วก็ปลายยอด
สัมพุเทวา สิทธิมันตังนะมา
คุณเคยเห็นยอดปลายเจดีย์ไหมมันจะเป็นกลมๆแล้วก็ก่อนจะถึงแหลมสุด
อื ม
จองเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยไปโหถึง
นึกออกไหม ปลายยอดเจดีย์อ่ะมันจะเป็นแหลมแหลมแหลมขึ้นไปใช่ไหม
อืม
แล้วก็วงหนึ่งวงสองวงสามอย่างเงี้ยครับ นึกออกไหม
ครับเหมือน
พี่มาไหม
อันเนี้ยคือปล่อง
น่ามากอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้เหรออาจารย์ที่ว่ามี
หลวงตาให้หลวงตาพามา
อันนี้คือประตูเข้าวังเขา
นั่งสมาธิใต้
ตู้เข้าวังเขา
แต่ถ้าจะเป็นตาสายตามนุษย์แต่ปกติทั่วไปก็คือเหมือนถ้ำเฉยๆครับ
แต่ลึกไหมไปเยอะ
ลึกลึกลึกเหมือนกันเด็กๆเคยเข้าแล้ว
แล้วก็ แต่ว่ามีจงอางอยู่ด้วย
มันก็มาเป็นช่วงๆครับแต่ก็แล้วแต่บางคน นั่นปฏิบัติได้
โอ้
แต่ถ้าในสายยาน จุดนี้มันจะเป็นจุดของ วังนาคา
วังนาคาปู
ตรงเนี้ย
พอดีเลยนะ
เป็นจุดที่เอาไว้
วันหนึ่งไหม
ตามองกล้องสิคะ
สำหรับ อาบแสงแดด อันนี้คือ
อืม
กินอะไรเปื้อน
ปล่องแสงพระอาทิตย์
ปองแสงเด็ด
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งวันที่
ไม่รู้
ดู
พระจันทร์
จะมองกล้องไหนเลย
ดีมากเลยอ่ะดูดีมากเลยอ่ะหลวง
อยู่ตรงปล่องนี้พอดีครับ
ไม่รู้จะมองกล้องไหนเลย
ตา
พระจันทร์จะมาตรงปล่องนี้พอดีครับ
อื
ก็จะลงมาเนี่ยครับ
ม
อิ่มเอมเปรมปรี
เนี่ยคือปล่องของที่เขาเอาไว้ ไม่ได้สร้างเองครับมันขึ้นตามธรรมชาติเขาเลย
เป็นธรรมชาตินะ
ใช่ข้างบนมองเหมือนมีปูนทับแต่จริงๆขึ้นไปมีแต่หินทั้งนั้นเลย
เห็นทางนั้นเลย
หินทั้งนั้นผมเคยขึ้นไปดูแล้ว
เคยขึ้นไปเลย
ไม่มีใช่ขึ้นไปสำรวจหมดเรียบร้อยครับ
อืม นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ อยู่ที่วัด
แล้วก็
เจ้าแวะนะครับ
ถ้าคนเรามาดูธรรมดาจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราโดยใช้จิตข้างใน ข้างล่างเนี่ยคือทะเลทราย ตรงนี้คือบันไดตรงนี้คือบันไดลงไปข้างล่างจะเป็นหาดทรายแล้วลงไปข้างล่างเป็นทะเล
เป็นทะเล
ถูก นั่นมันเป็นทะเลเก่า
ทะเลเก่า
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยคือหาดทรายแล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นมาครับขึ้นมาวัง เคยเห็นราวบันไดแล้วก็จะมีอย่างเงี้ยครับ เป็นราวบันไดขึ้นไปแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยครับคือตรงหัวมัน แล้วหักเนี่ยครับมียอดเห็นไหมครับดูดีๆครับเนี่ยเห็นเป็นหน้าของเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ด้านนี้ถึงจะเห็นคุณต้องมองด้านนี้ครับ
ก็เป็น
จะเห็นภาพเป็นคือจะเป็นเหมือนที่ มันจะเป็นแหลมๆขึ้นมาแล้วปลายแหลมเนี่ยครับ ที่เวลาเป็นขั้นบันไดราวบันไดอ่ะแล้วก็จะยกขึ้นมาหน่อยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยคือปลายยอดเขา มันจะเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นตรงนี้คือบันไดลงไป
โอ้
คือถ้าเรามาอย่างเงี้ยมันก็เป็นป่าไม่ได้มีอะไรแต่พอเรามานั่ง มันเห็นภาพหมดเลยครับ
อืม
มันเห็นภาพลงไปว่าเนี่ยขั้นบันไดลงไปลงไปปุ๊บตรงนั้นเป็นทะเลทราย ซึ่งพญานาคเวลาเขาจะลง ไปในน้ำเขาจะต้องลงไปนี้แล้วลงน้ำไปนู่น แล้วเวลาขึ้นขึ้นก็จะเป็นมนุษย์เดินเข้ามาถ้ำเข้ามาบ้าน
อืม
น้อยคนน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ แต่ตอนที่ผมมาปฏิบัติธรรมครั้งแรกผมมายืนอึ้งอยู่ตรงนี้ว่า เฮ้
เคยเห็นไหม
เห็นใช่ไหมคะ
ยนี่ อ้าวนั่นทะเลนี่หว่า น้ำทะเลทั้งหมดเลย แล้วเนี่ย ตอนที่มัน เขาบุกเมืองมาถล่มมาหมดเลยครับ
อืม
เนี่ยครับมันก็เลยปลักหักพังอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ถ้ามองดีๆคุณก็จะเห็นลายที่มันเป็นลักษณะของ
วัง
ตัวเขาเนี่ยครับอันนี้เหมือนกัน
อืม สรุปแล้วก็คือวังปู
วังของนาคา
นาคาปู
ที่นี่เป็นวังของปู่ผู้ชง
พลังจะเปิดเลยซูมดู
ปูผู้ชง
เนี่ยจะเป็นรูปเนี่ยเป็นรูปหน้าเลยครับเป็นรูปหน้าเสียนอันนี้เป็นหน้าเสียนอันนี้คือหงอนด้านข้าง
อืมนาเซียนงอด้านข้าง ครับนี่ครับ
คือต้องใช้จิตเข้าไปนิดนึงก็จะเห็นภาพแล้วที่สำคัญที่สุดที่นี่ความต่างของมันก็คือคุณเห็นหินทุกหินไหมครับ หินทุกหินไม่เหมือนหินที่อื่นที่นี่จะประกายระยิบระยับตลอด
ใช่ค่ะใช่
ประกายระยิบระยับตลอดเวลาเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ
นี่นี่นี่ นี่
อืม
อย่างเงี้ย
ใช่
ประกายมันจะระยิบระยับตลอด ซึ่งหินอื่นจะไม่เป็นแบบนี้
นี่ดูนี่
ครับที่นี่มันจะเป็นระยิบระยับ
อืม
เนี่ยเป็น
ตัว
อย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เลยใช่
ยิบยับด้วยมอง
ยิบยับตลอด
ใช่ค่ะ
ด้วยตาเปล่ายิบยับนะ
นี่นี่ดูนี่ค่ะ
เนี่ยครับ
อืมโอ้ใช่ใช่
ทุกส่วนในพื้นที่แถบนี้จะเป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่
อืม
ซึ่งมันไม่เหมือนหินที่เราเห็นจะแบบไม่เจอไม่มีแต่อันเนี้ย
นี่จริงจริงไหมคะเนี่ย
โดยทำไมสังเกตจริง
ระยิบระยับหมดเลย
ระยิบระยับหมดเลยค่ะ
อืม
อุ้ย หนูไม่วันนั้นก็มาทำอะไรนะลูกที่เรามาทำ ที่ทำอะไรนะตรง
ครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้คือสถานที่หลวงปู่สวงท่านก็เคยเข้ามานะครับ
เพราะนี่คือ ทรายที่ วังเขาจะสร้างด้วยทรายครับ
ในการ เดินธุดงค์และปฏิบัติตาม
และกี่พันปีถึงจะเป็นรูปแบบนี้
หลวงปู่สวงท่านก็เคยมาน่าจะเดินมาปฏิบัติแถวนี้นะเนาะ
ก็มาทั้งหมดอะ
เส้นทาง
ทั้งหมดก็ตอนผมบวชก็มาปฏิบัติอยู่นี่หมดเลย
ตรงนี้จะเป็นถ้ำเหรอคะ
อืม
ครับ
ข้างในจะเป็นถ้ำใช่ไหม
เป็นรูถ้ำตรงเนี้ยเป็นหน้าเมือง
เป็นหน้าเมือง
เป็นหน้าเมืองเลยที่เขาจะเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีช่วงหนึ่ง เห็นปล่องอันนั้นอ่ะคือมันสำหรับตอนที่เขา เหมือนบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมีแสงพระอาทิตย์ส่องลงมา
ไม่อย่าไปทำ
ครับ
ตรงนั้น แสงพระจันทร์ส่องลงมาตอนนั้นเขาก็จะไปส่งน้ำอาบตรงนั้นนะ
โอ
อัน้นั้นคือจุดที่เขาให้ผมเห็น ผมถึงเวลาพาใครมาถ้าใครได้เป็นลูกหลานเราจะได้ลงมาที่นี่
ครับ
ไม่เห็นไม่มีโอกาสเลยไม่เห็น
ก็จะไม่ได้เดินลงมาทัวร์แล้วก็มากับคนอื่นก็จะไม่รู้เรื่องพวกนี้
เพียงแต่ดูเฉยๆนึกว่าเป็นก้อนหินธรรมดา
ถูกก็เป็นก้อนหินครับเป็นที่ถ้ำปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามาโดย นั่งเราผมเคยมานั่งมากรรมฐานตอนผมบวชอยู่นี่ไง
อืม
ผมมาปฏิบัติอยู่คนเดียวมานั่งอยู่นานมากเลย จนเจอทุกเรื่องครับ
อยู่นี่อ๋อ ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็
ข้างล่างเนี่ยยังจะมีอีกที่พวกผมขุดขึ้นมา มันเป็นซากกระดูก
มีอีกโอ้
ซากกระดูกของพญานาคเมื่อก่อน
โอ้โอ้
เราขุดเอาขึ้นไปทำบุญไปสร้างเป็นฐานพระ อยู่ในศาลา
อืม
ที่ขุดเป็นหินเป็นเพชรที่วางไว้ข้างหน้าวัน
ไม่ใช่ครับอันนั้นคือเพิ่งล่าสุดเป็นจะเป็นพวกอย่างอื่น
ก่อนหน้านั้นหรือเปล่าคะ เพิ่งล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่แต่ ก่อนนู้นเมื่อ6 ปีที่แล้วครับ
หินจะพอเราตำลงไปจะเป็นเหมือนเกล็ดเพชรเกล็ดทองเลยค่ะ
อันนี้
โอ
ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
้
มันจะมีทั้งมวลกระดูกมีทั้ง เยอะแยะนะครับอยู่ตรงนี้
อืมเนาะ
เลย
อืม
เพราะผมขุดลงไปลึกลึกมาก แล้วพอขุดไปถึงจุดหนึ่ง จริงๆเขาให้ขุด ว่าให้ขุดเอาอะไรขึ้นมาได้แต่พอดีมันมีพระองค์หนึ่งที่เป็นสายดำ
อืม
ต้องการโลภมากเขาก็เลยบอกปิดถ้ำ ผมขุดไปถึงจุดหนึ่งอะตึงเสียงมันกังวานมากเลยดึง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 คือเราลงไปได้ไม่ได้อะเราขุดไปตั้งเยอะแล้วแต่ขุดลงต่อไม่ได้ พอไปถึงจุดนั้นเนี่ยสับยังไงก็ไม่ลงเลยครับ แน่นอยู่งั้นแหละแต่เสียงมันดังแบบตึ้ง เหมือนแค่กระทึงเดียวก็บลุบลงไปเลยไง ทะลุลงไปนี่เป็นวังเลย
อืม
แต่ ปิดครับเขาปิดเขาบอกว่าเขาปิดแล้วนะไม่ให้
ข้างล่างที่เรายืนอยู่ผม
เนาะ
เนี่ยตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้ที่เรายืนเนี่ยเนาะ
ใช่ตรงนี้ซึ่งผมก็เนี่ยกรรมฐานอยู่ตรงนี้ครับนอนตรงนี้อะไรเงี้ยก็บางคืนก็มีเขามาบอก มานั่งคุยเรา
อืม
ใช่ก็มี แล้วก็เจอ หมาดำ
หมาดำ
มาดามไปไหนจัน
หมาดำเขี้ยวยาวตาแดง
โอ
ปอ้บปอบพี่ปอบ
มาทดสอบเราเจอเยอะทุกอย่าง
เจอเยอะทุกอย่างเลยอยู่นี่
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมี ตรงนี้จะมีแม่ผมหอม
แม่ผมหงอยู่นี่
เจ้าแม่ผมหอมอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
โอ้
อยู่โซนนี้แกจะดูแลอยู่ประมาณนี้คือบางคนเข้ามาสัมผัสแกปุ๊บกลิ่นจะหอมออกมาเลย
โอ้ อืม อืม
เดินมาหอมแบบ ใครใส่น้ำหอมอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เคยโดน
ก็เคยโดนอืม
ตอนมาถ่ายหนังอยู่ตรงเนี้ย ก็โดน
ไทยหนังอะไรฮะ
ถ่ายหนังเด็กๆครับ
ทางนี้ขึ้นวัดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเคยมา
วัยรุ่นเขาถ่ายทำ เป็นหนังสั้นครับ
อ๋อเป็นหนังสั้นเคยมาทำที่นี่แล้วอ๋อ
ใช่ถ่ายตรงนี้ครับแสดงเองด้วย
อืม ตัวเลข
ไม่ใช่เลข
อ๋อ
นึกออกไหม
เหล็กไหล
ถูก
ครับนี่ครับยมเหล็กไหล อืม
ขึ้นด้านนี้ครับ อ๋อ
โอ้ประตูเมืองด้วยอ๋อ